เออ บรรยากาศร่มรื่นดี ถนน สายนี้ สวัสดีครับ และนี่คือเรื่องเล่าสองโลกนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นกันเลย ด้วยเรื่องของ อืม บางคนอาจจะมีคำถามว่าตายแล้วไปไหน ตายแล้วเป็นอย่างไร ตายแล้วเราต้องเจออะไร ตายแล้วคุณต้อง เกิดใหม่ไหม ตายแล้วไปที่ไหน คนเราเกิดมาทำไม คำถามพวกนี้มันจะวนเวียนอยู่เป็นลูป แต่ว่า สิ่งสำคัญเลยคือ ตอนอยู่ต้องทำดี และอยู่ให้ดีมีคุณภาพ ตายแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไป ว่าไปไหน ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมเอ่ย ได้ยินเสียง ลมไหม จับต้องอากาศได้หรือไม่ จับนกตัวที่ร้องได้ไหม เนี่ย ตัวเนี้ย แล้วตัวอื่นๆเนี่ยที่กำลังร้องอยู่เนี่ย จับได้ไหม จับต้องไม่ได้ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราทั้งจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ แล้วสิ่งที่กำลังจะพาทุกคนท่องไปในแดนสนธยา โดยการนิทรา และเขาเรียกว่า อืม เล่าแบบว่าเป็นนิทาน สอนใจ ในแดนสนธยา แห่งหนึ่ง แล้วก็พากันดำดิ่งลึกลงไป ในความงมงาย <laughs> ถึงผมหัวเราะอีกแล้วอ่ะ ไม่ เราไม่พูดถึงเรื่องงมงาย แต่เรากำลังจะบอกว่า เมื่อ ทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตายแล้วเนี่ย อืม คุณเชื่อเรื่องของความ ความ ความแบบเขาเรียกว่าเหนือธรรมชาติไหม ความจับต้องไม่ได้เหมือนอากาศเนี่ย เราจับต้องอากาศเนี่ย เราคว้าอากาศอยู่เนี่ย แต่เราก็คิดว่ามันไม่มี แต่เมื่อไหร่ที่เราทำแบบเนี้ย เราจะรู้ว่า ทั่วทั่วตัวเรามันมีอากาศ มันมีมวลหนาแน่นอยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย <laughs> นะแต่ตอนนี้ พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกถึงลมพัดที่พัดเข้าตัวเรา เราจะรู้สึกถึงพลังงานและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรากั้นหายใจอยู่ไม่ยอมหายใจเข้าไป <laughs> แล้วเราก็รักษาตัวเองนะครับ ให้อากาศให้ต้นไม้ ฝน ตามธรรมชาติชะล้าง ฝุ่น ละอองที่อยู่ในอากาศที่ เหมือนกับผีที่เรามองไม่เห็นแต่เราบอกว่ามันมีอยู่จริงเหมือนกับ สิ่งที่มองไม่เห็นแต่เราก็บอกว่า มันไม่เห็นนะมันมีจริงนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆที่เราคิดว่าไม่มีแต่เราก็บอกว่าเขาโดนบันดาลนะ มันมีทั้งเราบันดาลเองแล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็น ช่วยสนับสนุนคนดีๆ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้าน แล้วก็ติดขัดในด้านใดด้านหนึ่งทุกคนมีเกิดแก่เจ็บตายต่อให้ผม จะดีปฏิบัติดี จะทำตัวดีแค่ไหนผมก็อาจจะล้มหัวฟาดได้นะครับเพราะว่า เมื่อไม่นานนั่นแหละล้มหัวฟาดเลยตึ้ง ตรงนี้เขียวเลย มันหนีไม่พ้น คำที่จะพูดนี่คือหนีไม่พ้นการเกิดแก่เจ็บตายผมก็เจ็บนะต่อให้ให้เธอคิดทำดีแค่ไหนก็เจ็บเป็นเหมือนกันแต่มันยังไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่ไป เราก็ต้องมานั่งทำความดีเราก็ต้องมานั่งทำตัวดีๆเราต้องมานั่งคิดดีๆแล้วเรามานั่งพูดดีๆต่อไป แล้วก็เอาประโยชน์ให้กับ สิ่งที่เราคิดว่า มันส่งต่อได้อะ ให้กับคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเราทุกในทุก อี พี นะครับแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขความเจริญด้วย สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ คุณจะมองว่า ขอขอนิดเดียวคือ เอ่อฟังเป็นฟังเพื่อเป็นความบันเทิงถ้าไม่เชื่อ แต่ถ้าเชื่อขอให้คุณเอาไปคิด แล้วเอาไปเริ่มทำความดี เริ่มขยับทำไปเรื่อยๆครับคุณจะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่จะไม่อยากว่าใครเลยไม่อยากตำหนิใครเลยไม่อยากทำร้ายใครเลยไม่อยาก รู้สึกไม่ดีรู้สึกมองข้าม หรือไม่อยากรู้สึกไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราเลยคุณจะรู้สึกว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองทุกคนมีปัจจัยเป็นของตัวเองมีการกระทำเป็นของตัวเอง มีเรื่องราวเป็นของตัวเอง แล้วคุณจะไม่ดูถูกใครเลยครับมันจะเป็นพื้นฐานแรกๆเลยที่เราจะไม่ทำร้ายใคร มันมีความลับ เยอะแยะมากมายเลยที่ คนยังไม่รู้อีกเยอะ ส่วนคนที่เขารับรู้เขาก็ต้องปฏิบัติ ตัวจริงๆ ปฏิบัติอ่ะ การสวดมนต์อ่ะ ใครๆก็สวดได้ แต่ว่าสวดให้เป็นอย่างไร สวดให้เกิดผลอย่างไร ปฏิบัติตัวให้ดีอย่างไร ปฏิบัติตัวให้ได้ผลอย่างไร อันนี้มันเป็นจุดสำคัญมากๆเลย ใครก็ทำดีได้นะครับ แต่ว่าเนื้อแท้ของเราอ่ะเป็นทองคำหรือยัง ถ้าเราทำตัวให้เป็นทองคำแท้ มันก็จะเป็นเนื้อแท้ที่ดี ปฏิบัติดีเรา การสวดมนต์ที่เราให้ไป สรรพสัตว์สรรพสิ่ง ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น เราให้เป็นกุศล ทางธรรมทาน ทางจิต เรานั่งสมาธิ เพื่อเราเอง และเพื่อส่ง เราเนี่ย ไป พลังงานที่ตรงกัน คือทองคำแท้ในที่นี้ก็หมายถึงว่า อ่ะ อย่างเราสวดมนต์ ใครก็ทำได้ เราทำดี ใครก็ทำได้ แต่พอหลังจากการทำดี การสวดมนต์ตรงนั้นแล้ว เราเข้าใจถึงแก่นแท้ของการทำดีหรือยัง การสวดมนต์ไม่ได้หมายถึงการทำดี การสวดมนต์หมายถึงการปฏิบัติดี แล้วก็อยู่ในสมาธิ อยู่ใน การภาวนา การส่งกุศล การส่งผลบุญ หรือแม้แต่ให้ตัวเราเองด้วย ไปถึงผู้อื่นด้วย ตรงจุดจุดนี้จะทำให้ เราเป็นทองคำแท้ที่ไม่ว่าจะไปโดนอะไร ไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาสาดมาใส่เรา เราก็ยังคงเป็นทองคำแท้ ไม่ว่าจะมีอะไรมาเจือปนเรา เมื่อเอาไปหลอมไฟ เราก็ยังเป็นทองคำแท้บริสุทธิ์ที่ยังหลอมไฟ แล้วก็ยังเป็นทองคำแท้ๆ ยังมีมูลค่าสูงๆในโลกใบนี้ ซึ่ง อยากเปรียบ อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มันมีความทับซ้อนอีกมากมายหลายเหลือเลยที่แบบ อ่า หาคำอธิบายในการ บรรยายยาก ถ้าคุณยังไม่เข้าใจว่าสวดมนต์จริงๆแล้วสวดกันไปทำอะไร ไหว้พระ พระ พระประธานนะครับ ไหว้ไปทำไม ส่งกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และผู้ที่ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ เพื่อช่วยเหลือต่อชะตาให้เขาหรืออวยพรให้เขา เหมือนอวยพรวันเกิดอย่างเงี้ย เขาต้องการรับพลังดีๆเหล่านี้ทำไม ทำไม ไม่เป็นแบบนี้บ้างอะ ว่าพอถึงวันเกิด พอถึงวันวาเลนไทน์ พอถึงวันอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นวันสำคัญ เฮ้ยช่วยโทรมาด่าเราหน่อย <laughs> มีฮะ ก็จะมีแต่คนพูดว่า อวยพรให้หน่อย ขอให้ แบบให้เราอวยพรให้ในสิ่งที่ดีๆเราก็จะพูดในสิ่งที่ดีๆเสมอๆให้กับคนที่อยากรับพลังบวกจากเรา ออร่าพลังบวกแต่ละคนน่ะ อ่ามันจะมันจะออกมาแบบ ผมจะพูดยังไงดีมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ที่ดึงดูดเรา และคนอื่นที่เขามองเราว่า เดินผ่านเห็น หรือมองลูกแล้วรู้สึกว่า ผิวพรรณใบหน้าหน้าตาไม่ว่าจะสวยจะหล่อหรือไม่ก็ตามแต่มีความรู้สึกว่ามันหอมรันจวน มันหอมธรรมชาติมันมีเสน่ห์ธรรมชาติมันรันจวนด้วยธรรมชาติ แล้วเราจะโดนดึงดูด จากสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาชีวิตเรา แล้วก็จะมีแต่คนที่อยากจะได้รับพลังบวกจากเราไปอย่างเงี้ยนะครับ โลกหลังความตาย โลกที่ยังไม่ตาย ซับซ้อนมากมีอะไรหลายอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย หาคำตอบไม่รู้จบไม่แล้วจบแต่มันมีนะมันมีคำตอบที่รู้แล้วรู้แล้วจบอ่ะมันมีนะครับ แล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเที่ยงธรรมเที่ยงตรงด้วย แต่ว่าอันนี้เราจะพาคุณมาเล่านิทาน เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ผมจะพาคุณไปในนิทราพาไป ในรูปแบบที่ไม่ใช่พอดแคสต์ ในรูปแบบแบบแบบเล่ากันอย่างนี้นะครับก็จะเล่านิทราพาไปให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่ง มันมีความฝันของเราอยู่เรื่องหนึ่ง ที่เราอยากจะพูดว่า อ่าสิ่งนี้ถ้า บุคคลที่ปฏิบัติจริงๆมาฟัง ฟังแล้วรู้เลยว่าผมกำลังพูดถึงอะไร แล้วก็กำลังจะเตือนอะไรกำลังจะบอกอะไร แต่ถ้าคนคิดว่ามันยังไม่ถึงจุดที่คุณเข้าถึงตรงจุดจุดนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่าผมกำลังพูดถึงอะไรคุณฟังเป็นนิทานก่อนนอนได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเข้าถึงแล้วพอมีติดตัวมาบ้างแล้ว มีทักษะเรียนรู้หรือมีทักษะการนั่งสมาธิมีทักษะการสวดมนต์เจริญภาวนาจิต หรือมีทักษะรู้ เอ่อเฉียดเป็นเฉียดตาย คุณจะรู้ว่าผมกำลังพูดถึงอะไรณตอนนี้อยู่ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่พลังงานหมายเลขสิบเจ็ด เราจะมาเล่าเรื่อง หนึ่งให้ฟัง ผมอยู่ในพลังงาน อ่า หมายเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ด มันมีเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่แปลก แล้วก็แต่ไม่แปลกสำหรับผม แต่ว่ามันเป็นอาจจะแปลกสำหรับ คนที่ นึกไม่ถึงว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เออ คือว่าโลกหลังความตายเรามันมันเยอะมาก แล้วก็ มันน่ากลัวมาก ผม เล่าเป็นนิทานให้ฟังแล้วกันว่า มันมีอยู่วันหนึ่งเราก็นอนหลับฝันไป พอเราฝันไปแล้วเนี่ย ความฝันเราเนี้ยมักจะเกิด มักจะเกิดในยามนิทราหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราจะต้องไปทำภารกิจ อย่างใดอย่างหนึ่ง วันนั้นผมต้องทำภารกิจเอา เออมันจะเป็นทุกครั้งเลยที่ฝันแบบนี้นะครับ ทุกครั้งเลยที่เรานิทราแบบนี้ เราจะ เห็นกระเป๋าใบหนึ่ง แต่เป็นกระเป๋าหนัง สะพายข้าง แล้วความรู้สึกของเรามันคือหนังมนุษย์ แล้วในในกระเป๋าเนี้ย มันจะมีภารกิจอย่างหนึ่งให้เราทำ มันจะมีใบ ชื่อคนนามสกุลคน แล้วก็เป็นแผ่นทองคำ เป็นแผ่นบุญนะครับ เป็นแผ่นที่เราจะต้องเอาไปส่งให้กับ ถ้าเรา เปรียบเทียบในโลกมนุษย์ก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่เขาจะต้อง จดทะเบียนราษฎร์ในการเกิด ว่าไอคนนี้เกิดได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ภพภูมิในแต่ละภพเนี่ยมันซับซ้อนมันทับซ้อนเยอะมาก มันไม่ได้มีแค่นรกแค่ชั้นเดียว นรกสวรรค์แบ่งเป็นหลายๆชั้น นะครับ แล้วก็สถานที่มันจะแปลกๆ มันจะมี ความจินตนาการไม่ได้เลย คุณจะจินตนาการมันไม่ได้เลยครับ แล้วก็รูปแบบของแต่ละสถานที่แต่ละ ภพแต่ละขุมแต่ละสวรรค์แต่ละชั้นแตกต่างกันมากมาย หน้าที่ตรงนั้นไม่รู้ว่าทำไมผมต้องทำ แล้วมาเกี่ยวอะไรกับเรา อันนี้เราฟังแบบมหัศจรรย์ไปเลยนะ เอาแบบว่าเพ้อไปเลยนะ <laughs> เอาแบบว่า เอองมงายไปเลยนะ เอาให้สุดไปเลย <laughs> ทีนี้ว่า ในกระเป๋าเนี้ย มันเป็นกระเป๋าหนังมนุษย์ที่เป็นมนุษย์หลายๆคนน่ะ ไม่ใช่หนังของใครคนใดคนหนึ่งอ่ะแต่เป็นหนังของมนุษย์ที่อยู่ในกระเป๋า ลายชื่อนี้ เป็นเนื้อหนังมังสาที่เขาจะไปเกิดใหม่ ผมว่าถ้าคุณเห็นคุณคงขนลุกอะ เออเพราะมันเป็นหนังจริงๆ <laughs> มันเป็นหนังจริงๆเลยมีสีสันหลายๆสีมีหลายชนชาติมีหลายภาษามีหลายเผ่าพันธุ์แต่มันเป็นกระเป๋ารูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะเออมีฝาปิดเอาไว้กันให้กันแผ่นทองที่มีรายชื่อนามสกุล แล้วมีบ้านเลขที่มีที่อยู่มีชื่อพ่อแม่ที่เขาจะไปเกิดอะ อยู่ในกระเป๋านี้ ผมไม่รู้ผมต้องทำอะไรแต่ที่รู้ๆคือถ้าฝันแบบนี้เราต้องเอากระเป๋านี้ไปให้บุคคลคนหนึ่ง ตามกำหนดเวลาเขาจะมี เขาจะมีนาฬิกาของ ของเขาให้เรากับกระเป๋าใบนี้ มันจะมาพร้อมกัน เวลาที่เราจะต้องทำภารกิจเนี้ย แล้วผมจะต้องทำเวลาในภารกิจนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีผมว่านะ ถ้าเราทำไม่เสร็จตามเวลาเราทำไม่ตรงตามเวลา แล้วเรากลับไม่ทันตามเวลานี้ ผมว่าผมคงจะหลับไหลไปเลยหลับไปเลยอ่ะแล้วก็ ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยนะผมว่า เพราะว่ามันจะเป็นเฉพาะตอนที่ มันไม่ใช่ฝันเพ้อเจ้อนะครับ ไม่ใช่ฝันเพ้อเจ้อ แต่จะมองยังไงลองพิจารณาดูดีๆอย่าพึ่งว่ากันนะครับลองคิดคิดและพิจารณาดูดีๆก่อนพึ่งว่ากัน ผมก็เอากระเป๋าใบนี้ ผมนั่งอยู่ในสถานที่นั้นจะมีคนหลายๆคนเหมือนเรียนหนังสืออยู่ เปิดตำราเรียนหนังสืออยู่อ่านอยู่แล้วก็มีทั้งเพื่อนและไม่ใช่เพื่อน ที่เราไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยเห็นหน้าเลยมาคุยกับเราแต่ในสถานที่ตรงนั้นไม่ใช่นรกและไม่ใช่สวรรค์และไม่ใช่โลกมนุษย์ เป็นสถานที่กลางที่ ทุกๆดวงจิตจะต้องไปที่นั่นก่อนทำไมไม่รู้อันนี้ไม่มีอันนี้มีคำตอบนะแต่ผมยังพูดไม่ได้เพราะว่า มันจะดีไหมอ่ะถ้าเราเอาความลับมาบอกไปทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ปะ เราก็รับกระเป๋ามา แล้วมันจะเป็นกระเป๋าแบบคาดสะพายคาดนะครับ ใบก็จะค่อนข้าง ประมาณหนึ่งจะมีแผ่นทองคำประมาณเท่านี้ แต่เป็น เป็นชื่อนามสกุล ของเขา ที่เขาเสียชีวิต ในชาติปัจจุบันของของคนคนนั้น หลังจากนั้นก็จะมีชื่อใหม่ ของเขาและนามเอ่อมีนามสกุลของพ่อแม่เขา แล้วมี มีบ้านเลขที่ มีแผนที่อะไรไม่รู้อะอยู่ในใบเนี้ย มันเหมือนใบที่เป็นเป็นแผ่นที่แบบบอกทางไปทางเกิดทางที่เขาจะไปเกิดนะครับรวมทั้งบอกได้ซ้ำไปว่า เอ่อแผ่นใบนี้บุญเยอะบุญน้อยแค่ไหนแล้วก็จะไปเกิดบ้านไหนฐานะยังไง เป็นคนแบบไหนปัญญามากปัญญา ปัญญาสี่ปัญญา ตามที่พระพุทธองค์บอกจริงๆคือ ปัญญาน้อย ไร้ปัญญาก่อนไร้ปัญญาคือบัวใต้ตม ปัญญาน้อย ปัญญาปานกลางและปัญญามาก ฉลาด นะครับแล้วก็ เหนือไปกว่านั้นคงจะต้องเป็นคนที่บรรลุแล้วล่ะผมว่า เป็นคนที่ไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ เหนือเกินเหนือเกินเหล่า บัวสี่เหล่าที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวทรงตรัสเอาไว้แล้วล่ะแต่ว่าบุคคลคนนั้นคงจะต้องเป็นคนที่พระพุทธองค์คงต้องพยากรณ์เอาไว้แล้วล่ะ เหนือบัวสี่เหล่านี้แล้ว น่าจะเป็น ลอยบนอากาศละมั้งผมว่า เขาจะบอกเลยว่าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นคนไปเกิดเป็นคนยากดีมีจนหน้าตาสวยหล่อหรือไม่ ผิวพรรณสีอะไรเพราะกระเป๋าใบเนี้ยมันจะเป็นผิวหนังของคนที่อยู่ในใบทองคำอ่ะ ที่อยู่ในเนี้ย ถ้าคนเป็นมีบุญบุญเยอะๆเลยนะครับ ใบทองคำนั้นจะเป็นใบโพ เขาบวชแน่ ถือศีลแน่แล้วมันเป็นใบโพ แล้วก็ ส่วนเป็นบุคคลอื่นๆก็จะเป็น ใบสี่เหลี่ยมๆแล้วก็จะมีแผนที่มีชื่อนามสกุลว่าบุคคลคนนั้นไปเกิดแล้วไปเกิดกับใครที่ไหนอะไรยังไงอยู่ในกระเป๋าผมก็รับทั้งกระเป๋าแล้วก็นาฬิกา ผมมีทั้งนาฬิกาโลกที่เราติดตัวแบบเนี้ย กับนาฬิกาเรือนนั้นน่ะเหมือนเข็มทิศเหมือน เข็มนาฬิกาบอกไปในตัวว่าเราจะต้องเดินไปทิศไหนทางไหน แล้วพอผมได้รับเสร็จแล้วเนี่ยผมจะต้องทำเวลา โลกกับตรงเนี้ยมันไม่ตรงกันนาฬิกามันไม่ตรงกันสักครั้งหนึ่งเลยไม่เคยตรงกันเลย แต่ในเวลาเรานิทานเรื่องแบบเนี้ย เราจะใส่นาฬิกาตัวเราไปด้วยทุกครั้งเลย แล้วก็มีนาฬิกามันมีนาฬิกาทั้งโลกอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ ไม่ใช่ของเราอ่ะ <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมา แล้วมันก็มีนาฬิกาเนี้ยมากับกระเป๋าแล้วก็ไอ้แผ่นทองคำเนี้ยผมจะต้องนับว่ามีกี่แผ่นห้ามทำหายเลยนะคะภารกิจผมห้ามทำแผ่นพวกนี้หายเลยสักแผ่นเดียวแล้วจะต้องไปส่งให้ทันเวลาแล้วต้องกลับออกมาจากสถานที่นั้นให้ทันเวลาณวันนั้นผมจะต้องไป จุดจุดหนึ่งที่ผมไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยเห็นและจินตนาการไม่ได้เลยในชีวิต แต่ว่า บรรยากาศมันจะ โล่ง โปร่ง ทุ่ง ทุ่งหญ้า เงียบ ต้นไม้ ภูเขา เป็นทุ่งเป็นทิวเป็นป่าเป็น เอ่อ มันเงียบอ่ะ มันสงบอ่ะมัน มันไร้ซึ่ง เสียงนก มันไร้ ซึ่งผู้คน เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอยู่ในทุ่งอะไรก็ไม่รู้ ที่มันเหมือนอยู่ในภูเขา มีต้นไม้มีอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยสถานที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อยู่ๆมันก็จะมีเหมือนเป็นทุ่งนา เป็นนาเลยนะเป็นต้นต้นต้นนาต้นข้าวเลยครับสวยเขียวขจีมากแต่ในความรู้สึกผมอะเอาแล้วกู <laughs> เอาแล้วกูภารกิจนี้ต้องไปในดินแดนที่ ไม่ใช่สวรรค์น่ะ เอาไว้ถ้าไปดินแดนสวรรค์เดี๋ยวจะเล่ามี อี พี อีกครับที่ผมไปเจออะไรมา แล้วก็ มัน มันจะมีทางแยกสำหรับคนเป็นและคนตาย คนเป็นที่กำลังสลบหลับไหลในการผ่าตัดในการสลบในการ นิทราในการหลงทางอยู่ในห้วงกาลเวลา มันจะมีเส้นทางของมนุษย์ที่หลงอยู่ในห้วงกาลเวลา กับเส้นทางของดวงจิต ในเส้นทางนั้นน่ะ ที่เขาตุยไปแล้วอ่ะตุยเย่ไปแล้วอ่ะผมเดินอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางของคนที่ยังไม่ได้ตุยเย่ แต่คนที่ตุยเย่ก็เดินอีกเส้นทางหนึ่งแต่มันเดินขนานกันเลยนะ เราก็เห็นเป็นเส้นทางแบบลงเป็นทางถางทางเดินนี่แหละครับ แต่ของเราจะไม่รกครับแต่ของเขาจะเป็นทางแคบๆรกๆสองข้างทางจะชันๆแต่ของเราจะสบายๆโฟลว์แบบวิ่งแบบว้าลันลาอะไรแบบนี้แต่ว่ามันแบบ มันน่ากลัวนะคะเพราะมันเงียบ ถ้าคนไม่ได้ไม่ได้ฝึก สมาธิไม่ได้ฝึกอยู่กับตัวเองไม่ได้ฝึก สวดมนต์ไม่ได้ฝึกเจริญสติอะครับ ผมว่าหลุดอะ เออผมว่าหลุดแน่ๆแล้วก็อาจจะหลุดและหลงทางไปเลย ทีนี้เราก็เดินอยู่ในทุ่งประมาณประมาณหนึ่งสมมุติว่าประมาณอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วผมก็เดินไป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  มันไกลมากอะความไกลมันไกลโพ้นอะไกลโพ้นทะเลเลยผมมองไปแล้วมันเดินไม่สิ้นสุดสักทีอะ แล้วเราจะต้องเดินไปตามเข็มทิศที่เขาให้มาเดินไปตามเวลาที่เขาให้มาแล้วต้องรีบเดินตามเวลา เราก็มีทางแยกสามทาง มันจะเป็นทางสามแพร่ง ซึ่งผมรู้ว่าผมจะต้องไปทางไหน พอมาหยุดแล้วอ่ะปุ๊บมันจะกลายเป็นทางชึกชึกชึกอย่างเงี้ยผมก็เอาแล้วไง ชิป ดูกัน ให้ไปทางไหนวะ ชี้ไปทางนี้ ผมก็หยุดอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง สวยมากอยู่กลางทุ่งนาสวยมาก ร่มรื่นมาก เราไม่ร้อนแล้วนะแต่ว่าเรารู้สึกเรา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 แบบเอ๊ะเราเดินมาไกลเหลือเกินเอ๊ะนี่ถ้าเป็นโลกมนุษย์นี่เราเหนื่อยแน่นอนแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ร้อนเลยเราไม่รู้สึกทุรนทุรายร้อนรนอะไรเลยรู้อย่างเดียวว่าจะต้องเอาไอ้ไอ้กระเป๋ากับแผ่นเนี้ยไปให้กับคนหนึ่งที่เราจะต้องไปเจอเขาดาบหน้าเนี่ยแล้วเราต้องกลับให้ทันเวลาสถานที่ที่เราไปรับกระเป๋ามาให้ทันเพราะเขาพูดกับเราไว้ว่าอย่าให้เลยเวลานะดูนาฬิกาพอเขาพูดว่าเริ่มปุ๊บอ่ะไอ้ตัวนี้มันเดินทันทีเลย ผมขนลุกเลยอ่ะว่าเอ้ยเราต้องกลับให้ทันไง ผมก็เดินไปเดินไปเดินไปไปหยุดอยู่ที่ทางทางแบบมันเป็นสามง่ามเงี้ย แล้วมันก็มีทางเลี้ยวไปทางนี้ ข้างหน้าเป็นภูเขา เลี้ยวไปทางนู้นเป็นทางเดินอีกผมก็แบบ เราเดินไปทางไหนวะเนี่ยแล้วก็ดูนาฬิกาสักแป๊บหนึ่งมีเสียงเฮ้ยไอ้เนื้อ นาง นาง ผมก็หันไปข้างหลังฟึบ ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าแกทำผมทรงอะไร ผมไม่รู้ว่าแกชื่ออะไร ผมไม่รู้ว่าแกเป็นใคร แต่แกเรียกผม แล้วเหมือนรู้จักเราดีมาก ก็ถามถึงเราเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมโอ้โหโตขึ้นแล้วนี่ ผมก็งงใครวะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อนใครเขาเดินมากับผู้หญิงและผู้ชายอีกสองคนแต่ว่าผู้หญิงผู้ชายสองคนนั้นไม่พูดกับผมนะ เขายืนเฉยๆแล้วมองผมนิ่งๆเหมือนว่าเราไม่มีพันธสัญญาที่จะต้องพูดต่อกัน แต่ผู้หญิงคนนี้ที่ทำผมทรงอะไรก็ไม่รู้ฟูๆ ปัด ฟูแบบสวยมากผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยมากเลย ผอมสวย ผิวแบบสวยเลยครับเออผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยรู้จักกันเหรอครับสวัสดีครับ คือ จำน้าไม่ได้เหรอจำน้าไม่ได้เหรอผมก็ใครเออผม ผม แล้วผมก็แบบอยู่ๆมันก็มีคำว่า มันมีมันมีเสียงขึ้นมานะครับไม่ใช่เสียงของเราและไม่ใช่เสียงของเขาพูดว่า จิ๋มฟาร่า ผมก็ ฮะ ใครคือจิ๋มฟาร่าก่อน อะไร อะไรคือฟาร่าอะไรคือจิ๋มอะไรใครใคร เขาบอกเขาแล้วเขาก็พูดแบบแบบเหมือนเหมือนไม่ไม่ได้ใช้ปากแล้วอะ ตอนแรกพูดแบบทักทายเป็นปากอย่างเงี้ยแต่ปากเขาไม่ขยับอะเออผมก็มองปากอีกทีนึงเอ้ยเขาไม่ได้พูดกับเรานี่หว่าคือแบบ เขาใช้จิตพูดกับเรานี่หว่าแล้วเขาก็พูดว่าจำได้หรือยัง น้าเอง ฝากบอกแม่ด้วยนะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆรักษาตัวเองดีๆนะ คิดถึงนะน้าจิ๋มฟาร่านะฝากบอกแม่ด้วยนะเราจำนะไม่ได้หรอกตอนนั้นเรายังเด็กมาก ผมก็ใครวะ คืออะไรวะแต่ชื่อเนี้ยมันคุ้นมันคุ้นมากเลยอะครับ แล้วเขาก็บอก รู้หรือเปล่าเราเดินไปตรงเนี้ยมันจะเจออะไรผมก็บอกมันคืออะไรอะครับสักแป๊บนึงอะคุณโหพูดแล้วขนลุก ขนลุกมาก มันเหนือจินตนาการเหนือหนังทุกเรื่องที่ผมเคยดูมาผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับจากต้นไม้กลางนาที่สวยงามอยู่ทางแยกที่มันจะเป็นหนึ่งแยกสองแยกสามแยกอย่างเงี้ย อยู่ๆเขาก็บอกว่าเราอะมาหยุดอยู่ตรงทางนี้ทำไมรู้ไหมไม่มีใครเขามายืน ผมก็บอกว่ามันมีอะไรครับแล้วแป๊บหนึ่งเขาก็ทำอย่างเงี้ย แล้วทั้งสามคนเลยนะครับทำอย่างเงี้ยผมก็งง